ต่อไปคุณเสีวยวพรจะพาไปดูนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องของข้าวพระราชทานนะครับแม่ทัพภาคิสสามอบข้าวหอมมะลิประทุมธานีพระราชทานให้กับชาวนาจังหวัดพิจิตรเพิ่มผลผลิตในรูปแบบอินทรีนะครับในสโลแกนว่าข้าวเจ้าอร่อยกินดีรักษาโรคภัยครับพลโทอภิเชษซื่อสาตร,ร์แม่ทัพพาคที่าเป็นประธานในการมอบพันธุ์ข้าวหอมมะลิ ปทุมธานีซึ่งเป็นข้าวพันพระราชทานของสมเด็จพระนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันในคราวนี้นะครับภายใต้โครงการเดินตามรอยเท้าพ่อในพื้นที่9แปลงด้วยกันพื้นที่137ไร่74ตารางวาที่ร่วมกับเกษตรกรอยู่บริเวณรอบๆคลังน้ํามันจังหวัดพิจิตรตามที่กองทัพวันที่3ครับได้ดำเนินโครงการนะครับทหารพันธ์ดีจัดทาแปลงนาข้าวและพืชผลทางก,การเกษตรในพื้นที่ค่าวสมเด็จพระเ,กเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลก ร่วมกับบริษัทขนส่งน้ำมันทางท่อจำกัดเพื่อพื้นที่ดังกล่าวในเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับในเรื่องของพันุข้าวพระราชทานตรงนี้ว่ามีดีตรงใดนะครับภายใต้โครงการที่ผมเรียนให้ทราบคือข้าวเจ้าอร่อยกินดีรักษาโรคภัยนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยได้รับพันุข้าวหอมมะลิพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์แล้วเนี่ยก็ไปปลูกในแปลงนาของตนเองเพื่อเป็นความสิริมงคลด้วยนะครับค่ะ